ที่น้ำที่ที่มายืนอยู่นี้ ซึ่งด้านซ้ายนี่คือท่านเจ้าคุณพระราชรัตนสุนทร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนแล้วก็ ด้านขวามือคือท่านมหา เลอเดชวรวังโส ซึ่งเป็นสมภาร หรือว่าเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมอเมริกา ซึ่งในวันนี้ คณะของอาตมาภาพ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราชรัตนสุนทร พระครูประหลัดสวัฒนสมาธิคุณแล้วก็ เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติอีกสามท่าน ได้มีโอกาส มาเยี่ยม เยียน ถือว่ามาปฏิบัติหน้าที่ เป็นตัวแทนของแม่กองบาลีสนามหลวงแล้วก็ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้เดินทางมา ได้มาเห็นวิวและทิวทัศน์ อากาศค่อนข้างร้อน เมื่อมาปีที่แล้วท่านมหาเลอเดชก็นิมนต์ มาแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้น ติดภารกิจไม่ได้มา โอกาสนี้ก็เลยตั้งใจจะมาเยี่ยมท่าน ได้มาเห็นสถานที่นี้ นี่คือพระธาตุพนมจำลองนะ ธาตุพนมจำลอง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ได้มีโอกาสไปกราบ พระธาตุพนม องค์จริง แต่ว่าด้านใต้เนี่ยเขาปิด นะเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตไว้ก่อน ก็เลยไม่ได้เข้า แต่ว่ามาเข้าองค์จำลองที่วัดพระธาตุพนมอเมริกา นะ ก็ ขอส่ง ข่าวนี้ไปถึงหลวงพ่อพระเทพวรมุนีสำลีด้วยนะ เจ้าวาดวัดพระธาตุพนม ได้มาเยี่ยมวัดที่หลวงพ่อได้สร้างโดยให้ลูกศิษย์ท่านมหาเลอเดช ท่านเป็นผู้ช่วยด้วยใช่ไหม
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาดพระ ธาตุพนม ด้วยนะ ได้ไปเห็นสถานที่แล้วเนี่ย บรรยากาศได้ดีมากเลยวิวสวย แต่ค่อนข้างจะ อากาศจะร้อน แล้วคนที่มาอยู่เนี่ย ดูแล้วหน้าร้อนท่านมหาเลอเดชว่าร้อนมาก นะต้องมีวิริยะ อุตสาหะ แล้วก็โดยเฉพาะต้องมีขันติธรรม นะ บำเพ็ญตบะ เราต้องขออนุโมทนาท่านมหาเลอเดชวรวังโสเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม อเมริกาพร้อมด้วยพระภิกษุอีกห้ารูปนะรวมท่านหกรูป นะที่ได้มา รักษา สืบสานแล้วก็ต่อยอดพระพุทธศาสนา ในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศอเมริกานะ เพราะคนที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างวัฒนธรรมเนี่ย นอกจากทน อากาศหนาวร้อนแล้วเนี่ย นะแล้วก็ไปอยู่อีกวัฒนธรรมที่ ต่างกับบ้านเรานะก็ต้องขออนุโมทนาท่าน ที่ได้มาสม <coughs> ใจและสมเจตนารมณ์ดูบรรยากาศรอบๆดีดีมากเลย ก็คิดว่าอีกสิบปีเนี่ยหมู่บ้านจะเต็มเลยนะเนี่ย
ครับ
เออหมู่บ้านจะเต็มแล้ววัดของท่าน มหาลเดชเนี่ยโอ้โหต่อไปจะมีแขก เยอะ นะและทราบว่าที่นี่เป็นสถานที่ อะไรนะ
แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวด้วยแล้วก็
ใกล้อุทยานแห่งชาติจระเข้
เอ่อต่อไปท่านจะต้องทำ เรียกว่าเอ่อ แบบเจ้าคุณพลน่ะ
เป็นไงครับ
เอ่อ Temple Stay
อ๋อ
เออแล้วก็เก็บค่าเช่าเก็บค่าเช่าบำรุงวัดเจ้าคุณพลทำอย่างนั้นก็ ขออนุโมทนาต่อท่านนะ จริงส้มจีนก็ไทยดีเหมือนกัน